เล่นมันทุกเกมไม่มีถอยใจสู้ทุกเกมด้วยความหวังสู้หมดทั้งใจเพื่อความฝันพากันไปถึงสู่เส้น
ชัยถึงแพ้เป็นสเกมพวกเราก็ไม่เคยพอยิ้มสู้กับมันเป็นแรงบันดาลให้เราไปต่อสู้กันอีกครั้งพวกเราอย่าไปท้อไปกับพวกเราชก
เข้าแข่ง
สวัสดีครับผมมาพบกับเกม Slam Dunk Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับผมในสุดฮะ Rukawa Advance ก็เข้าตู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาแล้วตอนนี้ก็จัดมาแล้วนะฮะแล้วก็อัพเป็นพอร้อยเสร็จสิ้นสักทีครับผมหลังจากที่รอคอยมานานแสนนานเลยทีเดียวครับผมนะฮะขายเป็นเหรียญฮะตอนแรกคิดว่าจะขายเป็นลูกแก้วนั่นเองครับผมวันนี้นะฮะจะไปลง rank ดูครับผมเอา Rukawa ของเรานะฮะไปลง rank ดูครับผมแล้วไปดูกันว่ามันจะคุ้มค่าที่รอคอยไหมครับผมกับ Rukawa Advance ครับผมไปดูการแข่งขันใน rank ได้เลยฮะ let's go ครับ โอเคครับผมมาดูการแข่งขันใน rank กันได้เลยครับผมที่ผมก็จะมีอาคางิร่างสองเป็นเซนเตอร์ฮะมีงิเลียวตาเป็น point guard แล้วก็ผมเรียกว่า Advance ครับผมโอ้โหนี่มาทีมโชโอคุชัดๆเลยครับผมฝั่งตรงข้ามก็จะมีซากุรางิร่างสองเป็นเซนเตอร์จะเป็นมี point guard อย่างฟูจิมะแล้วก็ Sendoh เป็นตัวทำแต้มครับผมมาดูกันได้เลยฮะว่า Rukawa Advance นะจะพิวได้สักเท่าไหร่ครับผมมาดูการจับบอลกันก่อนระหว่างสองนะฮะลูกศิษย์อาจารย์ครับผมมาดูจำไม่แล้วโอ้โหเป็นซากุรางิที่ได้บอลฮะแล้วก็ส่งฟูจิมะชูดเลยครับผมโดนรบกวนไม่ลงลูกนี้โอ้โหซากุรางิ rebound ได้ส่งให้กับฟูจิมะ step ไปด้านข้างรอให้กับ Sendoh Sendoh ทำไง Sendoh รอให้กับฟูจิมะอีกทีหนึ่งฟูจิมะรอให้กับ Sendoh แล้วก็ยังไงครับผมเลี้ยงไปเข้าไปแล้วก็ส่งให้กับยังไงซากุรางิส่งให้กับยังไงครับผมชูดสามแต้มฟูจิมะครับผมลงไหมครับผมไม่ลงแล้วก็โอ้โห rebound ได้เฉยลูกว่านะฮะแล้วมันยังไงติดครับผมส่งให้กับอืมอาคางิจะ dunk ฮะโดนบล็อกไปแต่ยังเก็บบอลไม่ได้แล้วก็ส่งให้กับลูกว่า dunk สองโอ้โหโดนเดาทางโดนบล็อกไปครับผมโอ้ยฟูจิมะอืมแล้วก็ชุดนะครับผมไม่ลงครับผมโอ้ยสกุลจอมราชา rebound ฮะ rebound ได้อีกรอบส่งให้กับยังไงครับผมแล้วก็ fadeaway ลงไหมไม่ลงนี่โอ้โหสกุล rebound ได้อีกแล้วนะฮะส่งให้กับฟูจิมะ step ไปตรงกลางรอให้กับสกุลขวางโอ้โหโดนตัดบอลเฉย โอ้โหนี่มัน point guard หรือว่ายังไงครับผมแล้วก็มีหงิโดนบล็อกไปครับผมจะลอง layup นะฮะส่งให้กับ Sendoh คืนมาที่กับสกุลชุดอีกหนึ่งลูกไม่ลงครับผมทีนี้นะฮะอ่าครั้งนี้ของเรา rebound ได้แล้วฮะส่งให้กับยังไงรู้ว่า fade โดนรบกวนแต่ก็ยังลงอยู่ครับผมโอ้โหเป็น stack ของเขานะฮะโอ้โหนำก่อนนะฮะสองต่อศูนย์นะส่งให้กับฟูจิมะหลอกให้กับ Sendoh Sendoh แหวกเข้าไปให้กับสกุลงิแล้วก็หลอกให้กับยังไงครับผมยังไงแหวกอีกหนึ่งรอบ Sendoh แล้วยังไงติดแล้วก็หลอก double cut โอ้โห อยู่ไกลบอลเกินไปนะอาคางิของเรานะครับผมมาดูกันต่อได้เลยฮะอาคางิได้บอลส่งให้กับมิยางิมิยางิส่งให้กับลูกว่า step หลอกแล้วก็ยังไงส่งคืนมาที่กับมิยางิแล้วก็หลอกให้กับผมอีกทีนึงแล้วก็ step เข้าไปส่งคืนมาที่กับมิยางิมิยางิแล้วก็ fade อีกทีนึงครับผมเรียบร้อยครับผม ไม่มีใครซ้อนนะฮะพลิกนำอีกรอบสี่ต่อสองครับผมดูกันต่อฟูจิมะครับผมสเต็ปมาด้านขวาให้กับ Sendoh แล้วก็โดนบล็อกจนได้ครับผมแล้ว Rukawa เก็บบอลได้นะฮะแล้วยังไงครับผมแล้วก็ติดบอลหืมแต่ยังเก็บบอลได้ส่งให้กับ Rukawa สเต็ปเข้าไปแล้วก็ยังไงครับผมแล้วก็ dunk หนึ่งไปเลยครับผมโอ้โหนิ่งเลยฮะสกุลิงของเราครับผมพลิกนำแล้วนะฮะหกสองครับผมยาวแล้วฮะแล้วจังหวะนี้ส่งให้กับ Sendoh ของเรา dunk ขาวเลยฮะโอ้โหบล็อกช้ากันไปเลยครับผมแล้วยังไงสเต็ปหลอกครับติดฮะส่งให้กับมิยางิมิงิหลอกใต้แปดให้กับอาคางิ dunk สุดสวยเลยครับผม โดดไปก่อนนะฮะไม่มีใครซ้อนนั่นเองฮะยังไงมิยางิตามฟูจิมะอยู่แล้วก็ Sendoh ได้บอลแล้วก็หลอกให้กับยังไงครับผมโอ้ย จ้วงนะฮะโอ้โหเจอฮะสุกรีของเราหลอกไปครับผมมิยางิของเราเปิดแสงฮะได้สองครั้งแล้วยังไงครับผมแล้วก็หลอกส่งให้กับลูกว่ายื่นครับแล้วก็โดดเข้าไปชูดด้านในครับผมสุดสวยเลยฮะลูกนี้ครับผมโอ้โหหลอกหนึ่งจังหวะแล้วได้เข้าไปชูดนะฮะดูกันต่อครับผมฟูจิมะได้บอลหลอกให้กับ Sendoh Sendoh แหวกล้มไปแล้วยังไงแล้วก็หลอกส่งให้กับยังไงสกุลงิมาฮะแล้วยังไม่ชูดหลอกส่งให้สกุลิดังไว้เลยครับผมโอ้โห ไม่ทันตั้งตัวกันเลยครับผมมาดูกันต่อได้เลยฮะมีงิได้บอลอีกแล้วแดดเข้าไปครับผมแล้วก็หลอกให้กับยังไงครับผมแดดดังไว้โอ้ยโดนบอกไปครับผมลูกว่าของเรานะฮะแล้วยังไงครับผมแล้วลูกนี้หลอกให้กับสกุลงิฮะแล้วคืนมาที่กับฟูจิมะแดดหลอกให้กับ Sendoh Sendoh แหวกหลอกแล้วก็เฟดเอาเวนลงลงลงไหมครับผมไม่ลงเฉยนะโอ้โหถึงกับโกดโกนเลยฮะแล้วยังไงมาเริ่มเกมกันต่อครับผมลูกว่าแดดยังไงครับผมยึดหนึ่งครั้งแล้วก็ส่งให้กับมิยางินะครับผมมิยางิหลอกให้กับลูกว่าแดดแล้วก็เฟดเลยครับผมเรียบร้อยครับผม โอ้โหดูกันต่อฮะเกมมันมากแล้วผัดกันลุกผัดกันรับเลยฮะแล้วจังหวะนี้หลอกให้กับยังไงครับผมแล้วก็ส่งมาที่กับสกุลิงิครับผมมาที่ฟูจิมะฮะหลอกให้กับสกุลิงิอีกรอบหนึ่งสกุลิงิได้ไปด้านข้างชูดโอ้โห ตามไม่ทันนะฮะจะจ้วงอย่างเดียวลูกว่าของเราครับผมมาดูกันต่อครับมิยางิได้บอลส่งให้กับลูกว่าสเต็ปหลอกแล้วก็ใช้ท่า ulti เลยครับผมจังหวะสองโดนไปอุ้ยเกือบครับผมโอ้โห Sendoh ปลายนิ้วเลยฮะเสียววาบวาบเลยครับผมดูกันต่อนะฮะอย่างครับผมฟูจิมะให้กับ Sendoh Sendoh แหวกเข้าไปครับผมแล้วก็ให้กับสกุลงิชุดโดนรบกวนอยู่ครับผมแล้วยังไงลูกนี้ ulti ซ้ำไหม โดดกันหมดฮะไม่มีใครซ้อน ulti เลยฮะดูกันต่อเลยครับผมมีอย่างงี้ฮะส่งให้กับลูกว่าสเต็ปแล้วก็ดังหนึ่งไปเลยครับผมนิ่งกันหมดนะโอ้โหสงสัยจะดักสองกันครับผมสิบหก สิบสองเลยนะฮะดูต่อกับฟูจิมะชุดเรียบร้อยครับผมโอ้โหเปิดแสงชุดไวไปเลยครับผมมาดูกันต่อได้เลยฮะเหลือเวลาประมาณห้าสิบวินาทีนะครับผมอย่างงั้นต่อส่งให้กับลูกว่าสเต็ปรอแล้วก็ชูดเลยครับผมหูยลูกนี้ครับผมโอ้โหสุดสวยเลยนะท่านี้นะฮะอื แดดลองชูดแล้ววกเข้าไปชูดอีกทีครับผมแล้วดูกันต่อเปิด ulti ลูกนี้จะตบได้ไหม ไม่มีใครตบได้เลยฮะมาดูกันต่อเกมกันลังมันนะฮะตามแค่ลูกเดียวครับผม step เข้าไปข้างในแล้วก็ dunk ไวเลยครับผมโอ้โหไม่ทันตั้งตัวนะฮะจังหวะนี้ครับผมยี่สิบ สิบหกอีกแล้วครับผมดูกันต่อฮะแล้วก็ให้กับสกุลงิ dunk โดนตบไปเลยครับผมแล้วยังไงยังเก็บบอลไม่ได้ครับผมแล้วก็ฟูจิบะชูดโล่งๆลงไหมไม่ลงแล้วจังหวะนี้ครับผมมาที่ rebound ได้นะฮะส่งให้กับ Rukawa คืนมาที่กับมิยางิมิยางิเปิดแสงอีกแล้วส่งให้กับ Rukawa ยึกหนึ่งครั้งแล้วก็ให้กับมิยางิแหวกเข้าไปส่งให้กับยังไงครับผมอุ้ยไม่ลงแต่ยัง rebound ได้ครับผมส่งคืนมาที่มิยางิอีกรอบครับผมแล้วยังไงฮะยังไงต้องคาเวลาลูกนี้ครับผมแล้วยังไงครับผมส่งให้กับ Rukawa Rukawa แดดแล้วก็ dunk ส่งไปเลยครับผม ต้องเดาใจกันเลยฮะแล้วไงฮะดูจังหวะนี้ครับผมแล้วก็แดดชูดเลยครับผมอุ้ยไม่ลงแล้ว Rukawa rebound ได้เฉยนะฮะแล้วยังไงครับผมยึกโดนบล็อกไปโอ้โหจะหล่อเท่จริงว่ะสุดท้ายสักหน่อยนะครับผมหมดเวลาไปแล้วฮะไปสรุปกันท้ายคลิปได้เลยครับผม let's go ครับโอเคครับผมมาสรุปกันท้ายคลิปได้เลยครับผมทีมผมก็ชนะไปด้วยสกอร์ยี่สิบสองต่อสิบหกนะฮะ Rukawa ของเราก็ผมสามารถทำแต้มถึงสิบแปดแต้มฮะสอง rebound แล้วก็หนึ่ง steal ฮะได้ เอ็ม วี พี ไปนั่นเองครับผมหลังจากที่ลองเล่นแล้วนะครับผมผมมองว่ายังไงร่างสองก็ยังดีกว่าอย่างแน่นอนในเรื่องของการทำแต้มนะฮะ Rukawa ร่างหนึ่งนะฮะมันเพิ่มในเรื่องของ step ในการทำแต้มเยอะเข้ามาก็จริงฮะแต่มันเดาง่ายครับผมแล้วก็บล็อกได้ง่ายนะครับผมแต่ละ step นะหลังจากที่ลองเล่นแล้วนะแล้วก็มันเล่นยากที่หนึ่งตาต้องไวครับผมซึ่งแตกต่างจาก Rukawa ร่างสองที่สามารถก๊อปปี้ท่าคนอื่นได้แล้วนำมาใช้นะครับผมแต่ข้อดีของมันก็มีฮะในเรื่องของ skill ในการวิ่งครับผมมันวิ่งไวมากๆครับผมแล้วมันตัดบอลดีนะฮะแล้วก็ขโมยบอลดีฮะมันวิ่งไวขนาดไหนวิ่งไวไปโซนได้ทุกจุดทุกมุมเลยครับผมหลังจากที่ฝั่งตรงข้ามพยายามจะเล่น ไอโซนะฮะส่งบอลให้กับซากุระงิเนี่ย Rukawa ของผมเนี่ยสามารถวิ่งไปโซนได้หลายครั้งมากๆครับผมทำให้ ตัวซากุระงิเนี่ยทำแต้มได้ยากมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมใครที่นะฮะยังไม่มีร่างสองครับผมแต่นะฮะต้องการจะมีตัวที่ดีเล่นนะครับผมที่ดีขึ้นนะก็แนะนำให้เป็น Rukawa ร่าง Advance ได้นะครับผมแต่ถ้ามีร่างสองเนี่ยเอาร่างสองเล่นดีกว่าครับผมท้ายนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะครับผมกับการพามาดูการเล่นนะฮะตัวละครอย่าง Rukawa Advance นั่นเองครับผมไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะฮะอย่าลืมช่วยกันมากดติดตามกด subscribe ให้กันด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ